กราบสวัสดี FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอัปเดตกิจกรรมนะครับ ยุครุ่งโรจน์นะครับว่ามีอะไรแปลกใหม่แล้วก็ OVR เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
โอเคครับ ก็สำหรับกิจกรรมใหม่ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นกิจยุครุ่งโรจน์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปอัปเดตกิจกรรมกันนะครับ ว่ามีอะไร แปลกใหม่กันบ้างนะครับ เข้ามาที่หน้ากิจกรรมหน้าหลักนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Star Pass ในส่วนของต๊อตติครับกองหน้า ST เม็ดแดง OVR 118 นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเติมพาร์ทนะครับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับนะแล้วก็กดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักมาสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับ อยากจะเติมพาร์ทเติม FC Point หรืออยากจะเติมแพ็คไหนนะครับ สามารถสอบถามทางแอดมินได้เลยนะครับนะยินดีแล้วก็พร้อมให้บริการนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ร้านคุกกี้แลนด์ช็อปนะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะเติมนะครับ สำหรับตัวกิจกรรมนะครับ ตรงนี้จะแบ่งออกโดย 4 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็จะเป็นเรอัลมาดริดนะครับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เป็นยูเว่ยูเวนตุสนะครับผมสำหรับตำนานต่างๆนะครับ ยุครุ่งโรจน์นะครับ ก็ ถูกคาดเดาได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ในส่วนของเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นไปได้อาจจะเป็นโรนัลโด R9 นะครับ หรือว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวที่เด่นๆนะอาจจะเป็นแกตมุลเลอร์หรือเปล่านะครับนะ แล้วก็ยูเวนตุสนี่อาจจะเป็นบุฟฟอนนะครับ แล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายนะครับสำหรับ กิจนี้นะครับผมนะก็รอติดตามรอรับชมได้นะครับ ใครชื่นชอบตัวไหนก็รอดูได้เลยนะครับนะอาจจะมีตัวที่ทุกคนชื่นชอบเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางขวามือนะครับนะตัวเลือกคัดสรรไอคอนยุครุ่งโรจน์นะครับ ตรงนี้จะเป็นการนักเตะ OVR 112 ครับ แน่นอนครับเป็นกล่องของขวัญครับ เราจะได้รับฟรีคนละ 1 ตัวนะครับหรือนะครับคือใช้แต้มโทเค็นนะครับ 12,000 แต้มครับในการแลกนะครับผมนะตรงนี้ก็อาจจะมีแนวทาง 2 แนวทางนะสำหรับสายฟรีที่ขยันทำกิจกรรมนะครับ อาจจะไม่ได้รับกล่องของขวัญนะครับ ก็คือสามารถเอาโทเค็นเนี่ยมาแลกเปลี่ยนได้นะครับ อาจจะเป็นการสลับการ์ดนักเตะก็ได้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็รอติดตามรอรับชมได้นะสำหรับของรางวัลนะครับ แล้วก็การ์ดนักเตะนะครับที่เป็นการ์ดพรีเมียมนะครับก็จะเป็นสตีเวนเจอราร์ดนะครับแล้วก็เป็นเฟอร์นันโดตอเรสครับมีทั้งหมด 2 การ์ดนักเตะด้วยกันที่ buff ในส่วนของเรื่องเท้าค่าพลังต่างๆ คุณสมบัติต่างๆนะครับ บอกเลยว่าโหดจริงๆนะครับ ในส่วนของเจอราร์ดนะครับ จะอยู่ในส่วนของหน้า combo ในส่วนของหน้า combo นะครับ หน้านี้เลยนะครับ ก็คือจะต้องสะสมการนักเตะครับเป็นชาวีอลอนโซนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งกองหลังครับ แล้วก็เป็น สตีเวนเจอราร์ดนะครับที่เป็น OVR 115 นะสำหรับร่างนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสะสม combo ครบหมดแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นสตีเวนเจอราร์ดครับร่างนี้เลยครับ เท้าไซ5ขวา5นะครับ ค่าพลังงานบอกเลยว่าโอ้โหโหดจัดนะครับ คุณสมบัติให้มาเยอะมากๆเลยนะครับ เมเนน่าจะโหดน่าดูนะครับสำหรับสตีเวนเจอราร์ดนะครับนะสำหรับตรงนี้นะครับผมโอเค แล้วก็ในส่วนของ เฟอร์นันโดตอเรสนะครับตอเรสนะครับจะเป็นการใช้ FC Point ในการเปิดนะครับ อย่างวันแรกนะครับแพ็กฟรีที่ผมเปิดได้นะครับจะเป็น OVR 109 นะครับถึง 115 นะครับ คือผมเคยเลื่อนไปเจอนะครับในเพจของต่างประเทศนะครับเขาเปิดแพ็กฟรีแล้วเขาได้เป็นตอเรสเลยอ่ะทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขา fake หรือเปล่านะครับ ก็คือ เขาเปิดแพ็กฟรีอ่ะมันขึ้นว่าเป็นแพ็กฟรีนะครับ แล้วก็เขามาโพสต์ให้กับ ในกลุ่มเขาดูนะครับ ก็คือเขาได้เป็นเฟอร์นันโดตอเรสเลยนะคือมันจริงหรือเปล่า อันนี้มันมีโอกาสได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ถ้ามันมีโอกาสได้จริง ๆ ก็ถือว่าโอ้โหดวงดีสุดๆเลยนะ ที่เขาเปิดแพ็กฟรีได้ โดยที่ไม่ใช้ FC Point แม้แต่ point เดียวเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆนะครับอยากจะได้เฟอร์นันโดตอเรสครับต้องเติม FC Point ทั้งหมดเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมคำนวณแล้วนะครับ จะต้องใช้ FC Point ทั้งหมด ประมาณคร่าวๆคือ 24,000 FC Point นะครับในการเปิดนะครับ ถ้าดวงดีอาจจะได้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีก็เต็มเลยนะครับ 24,000 FC Point เนี่ยก็คือใช้ หมดเกลี้ยงแน่นอนนะครับในการได้เฟอร์นันโดตอเรสหลังจากที่ได้เฟอร์นันโดตอเรสมาแล้วนะครับ ผมเห็นคนในกลุ่มนะเขาบอกว่าคือไม่ต้องอัพ rank เลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ต้องไปดูนะครับสำหรับสายสุลต่านทั้งหลายนะครับ ที่เขาเติมแล้วก็มาเปิดแล้วก็นำเฟอร์นันโดตอเรสไปใช้นะครับ โอเคนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเติมนะครับ ก็ร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับเฟอร์นันโดตอเรสนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้าหลักนะครับผมต่อไปครับมาที่หน้าต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกม skill แล้วก็แมตช์นะครับในการเก็บสะสมแต้มโทเค็นยุครุ่งโรจน์นะครับ เนาะ ตรงนี้ก็ง่ายๆครับเป็นการเก็บสะสมแต้มโทเค็นนะครับ แต้มโทเค็นนะผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับ เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งใช้กันแล้วกันนะครับ รอดูกิจกรรมไปเรื่อยๆก่อนนะจนกว่าสัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 จะเข้านะครับ หรือว่าใครด่วนก็สามารถเอาไปแลกในส่วนของของรางวัลได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าชาบีอลอนโซนะครับก็คือจะได้เป็นในส่วนของโลโก้นะครับกิจนี้ถือว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าของรางวัลนะครับ ในส่วนของหน้าของรางวัลครับก็จะแบ่งออกโดย 4 สัปดาห์ด้วยกันครับลิเวอร์พูลนะครับเรอัลมาดริดครับไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็เป็นยูเว่ยูเวนตุสนะครับเส้นทางรางวัลต่างๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของแต้มเพิ่ม rank นะครับเพชรแดงเงินรางวัลนะครับนี่ครับ ตามนี้เลยนะครับก็ถือว่าได้เยอะนะครับแล้วก็เป็นการนักเตะลิเวอร์พูลครับ OVR 110นะแล้วก็เป็นเสื้อทีมลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เป็นแต้มชิ้นส่วนนะครับผมที่จะแจกนะครับผมนะลง rank ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับ VSA นะครับ Head to Head แล้วก็ Manager ครับพยายามเล่นแบบต่อเนื่องให้ครบทุกวันนะครับผมนะ ก็เป็นแนวทางในการสะสมโทเค็นนะครับ ต่อไปครับหน้าสุดท้ายครับเป็นในส่วนของหน้าแกลเลอรี่ครับสัปดาห์แรกนะครับผมนะก็นี่เลยนะครับตามนี้เลยนะครับการนักเตะที่เป็นยุครุ่งโรจน์นะครับก็จะมีเข้ามาทั้งหมด8ตัวด้วยกันครับที่เป็นตำนานนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบตัวไหนก็เก็บแต้มชิ้นส่วนแล้วก็มาแลกกันได้เลยนะสำหรับใครที่ทำ full team ลิเวอร์พูลเนี่ยคือตอนนี้บอกเลยว่าการ์ดนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยสวยมากๆเลยนะแล้วก็การนักเตะทีมต่างๆเนี่ยยังไม่มีเข้ามาให้เห็นนะครับก็ถือว่า ใครทำ full team ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดได้เลยนะครับนะก็คือ ตึงอ่ะนะครับนะทีมสวยแน่นอนนะครับ full team ลิเวอร์พูลนะครับผมนะก็จะมีนักเตะใหม่นักเตะเก่านะครับตามนี้ได้เลยนะครับนะโอเคนะครับ วันนี้ใครดวงดีครับเปิดการนักเตะเหล่านี้ได้บ้างครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับเปิดเพชรแดงนะครับหรือว่าเปิดแพ็คฟรีต่างๆนะครับคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับว่าได้เป็นตัวไหนนะครับโอเคนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมยุครุ่งโรจน์นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผมโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราพาไปอัปเดตในส่วนของหน้าต่อเวลาพิเศษนะครับในส่วนของหน้าต่อเวลาพิเศษนะครับก็จะปรับเปลี่ยนในส่วนของแต้มโทเค็นต่อเวลาพิเศษนะครับก็จะเป็นแต้ม06แล้วนะครับแต้ม05ที่ใครลงเหลือไว้ก็ถือว่าไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ในส่วนของหน้าต่อเวลาพิเศษครับก็จะมีในส่วนของหน้าตรงนี้ครับที่ใครยังสะสมในส่วนของการ์ดนักเตะไม่ครบครับสามารถนำแต้มต่อเวลาพิเศษมาเปิดได้ก็จะเป็น OVR 105ถึง113ครับเปิดได้ทั้งหมด5ครั้งนะครับผม 1,000 แต้มนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็ 5,000 แต้มก็ยังคงเหมือนเดิมนะ แต่ที่แน่ๆนะครับการนักเตะที่เราจะเอาไปแลกเปลี่ยนนะครับในหน้าต่อเวลาพิเศษครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมในการแลกเปลี่ยนนะก็ปรับเปลี่ยน OVR นะครับเนี่ย เดิมทีแล้ว OVR 108นะครับถึง110ถ้าเป็น110เนี่ยจริงๆแล้วมันจะได้ 5,000 แต้มนะครับตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนมาเป็น 1,000 แต้ม OVR 111 เป็น 2,500 แต้มครับ112เนี่ยคือ 5,000 แต้มแล้วก็113 บวกเป็น 10,000 แต้มนะครับก็ถือว่า ยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับในการสะสมแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ แต้มชิ้นส่วนก็เหมือนกันครับมีการปรับเปลี่ยน OVR นะครับก็ลดลงนะครับหลังจากที่มีการดัน OVR ไปถึง 115 ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือปรับให้ลดจำนวนลงนะครับตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับการปรับเปลี่ยนเรทต่างๆนะครับในการ แลกแต้มชิ้นส่วนนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับมีความคิดเห็นแบบไหนนะครับผมโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนต่างๆก็ตามนี้นะครับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ การแลกเปลี่ยนแต้มลีกนะครับในส่วนของหน้าการแลกเปลี่ยนแต้มลีกนะครับก็จะเป็นโอเวรันนะครับที่เข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็เป็นเคฮิลนะครับกองกลาง CAM นะครับ OVR 112 นะครับตรงนี้ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก็คือ 60,000 แต้มครับโอเวรันแล้วก็ 30,000 แต้มคือเคฮิลนะครับ สำหรับโอเวรันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้มากๆครับแต่ที่ติดอย่างเดียวคือสภาพร่างกายนะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจถ้าโดนชนเนี่ยอาจจะล้มนะครับผมนะเพราะว่าสภาพร่างกายเนี่ยให้มาน้อยมากๆเลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับสำหรับโอเวรันนะครับถือว่าเก่งแล้วก็สุดยอดมากๆเลยนะสำหรับร่างนี้นะครับ คุณสมบัติที่ให้มาก็จะเป็นยิงประตูจากที่ไกลนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะทำการแลกเปลี่ยนตัวแรกกันเลยนะครับเสริมตัวแรกเลยครับคือโอเวรันนะครับมา กดเลยนะครับ วอล์กมาแล้วครับผม วอล์กถือว่าทำได้สวยนะครับนะรอบนี้โอเคครับเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโอเวรันครับการนักเตะตัวแรกที่เราจะเสริมทีมของเรานะครับในส่วนของแพ็คต่างๆนะครับเมื่อเช้าผมได้เปิดเพชรแดงไปแล้วแล้วก็เป็น 7,500 เพชรแดงนะครับก็ยังไม่ได้ดวงดีเลยนะครับวันนี้ใครดวงดีคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับนะใครเปิดเพชรแดงแล้วได้เป็น OVR 115 114 ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับกิจกรรมยุครุ่งโรจน์ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรหรือว่าใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแล้วก็อธิบายให้กับพี่น้องได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่น้องใดที่สนใจอยากจะเติมเกมนะครับฝากร้านคุกกี้แลนด์ช็อปกันด้วยนะครับรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็คอื่นๆมากมายนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับฝากไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ